สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็ควันนี้นะครับผมก็คัดเลือกคัดสรรแนวทางฟุตบอลนะครับนำมาฝากทุกท่าน ให้ได้เรียกเชียร์นะครับสองคู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างแวนคูเวอร์นะครับทีมอันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับเปิดบ้านดวลกับออสตินนะครับ เอฟ ซี นะครับทีมอันดับที่ สิบสาม นะครับกำแพงเปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับได้เปรียบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับของบ้านเราแวนคูเวอร์นะครับแพ้ในลีกมา สอง เกมติดต่อกันถือว่าฟอร์มและผลงานไม่ดีเอามากๆเลยทีเดียวนะครับและ ห้า เกมในลีกนะครับพวกเขาเพิ่งจะสามารถคว้าชัยมาได้แค่เกมเดียวด้วยกันนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างออสตินนะครับถือว่าฟอร์มและผลงานทำได้ดีนะครับสี่เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเป็นการชนะ สาม เสมอ หนึ่งนะครับวันนี้ทุกท่านสามารถเรียกเชียร์ทีม ออสตินไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าช่วงหลังพวกเขามักทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับวันนี้จัดไปได้เลยนะครับออสตินนะครับไปได้เลยนะครับส่วนอีกคู่นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างวาลูนะครับทีมอันดับที่สองของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพีคีนะครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้าของบ้านเรานะครับกำแพงเปิดให้เจ้าบ้านนะครับได้เปรียบ หนึ่งจุดห้า นะครับเจ้าบ้านอย่างวาลูนะครับพวกเขาทำผลงานได้ดีเอามากๆเลยนะครับสี่เกมหลังสุดนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับและยิงรวมกันได้ถึง สิบสอง ลูกด้วยกันนะครับอยู่อันดับรองจ่าฝูงในขณะนี้นะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างฟรีคีนะครับผลงาน ไม่ดีถึงกับย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับผมไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดนะครับวันนี้กำแพงเปิดมาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านที่มีเกมรุกนะครับค่อนข้างดีนะครับวันนี้เจ้าบ้าน จะสามารถเก็บสามแต้มและ ยิงทะลุกำแพงได้อย่างแน่นอนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีแนวทางมาฝากทุกท่านสองคู่ด้วยกันนะครับคู่แรกนะครับออสตินจากหนักจากเต็มได้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับวาลูนะครับคู่นี้จะยิงทะลุกำแพงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ